หมูสไลด์นะคะ อันนี้ผัดกะเพราเส้นเซี่ยงไฮ้นะคะ ใส่หมูสไลด์ ใส่ไส้กรอกนะคะ เส้นเซี่ยงไฮ้ผัดกะเพรา เสร็จแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปทานกันได้เลยค่ะ